จากคุณปัณลักษณ์นะคะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ กินอาหารฤทธิ์เย็นมาสี่เดือน ไม่กล้าใส่ฤทธิ์ร้อนเลย และกินน้ำย่านางเข้มข้นอย่างเดียว ทำให้ฉี่มากกลางคืน คืนละห้าครั้ง ตอนทุ่มถึงสี่ทุ่มสี่ครั้ง ตีสอง หรือบางครั้งตีสาม หนึ่งครั้ง เยี่ยวคืนละประมาณสองลิตร อันตรายไหมคะ น้ำหนักลดลงสองโล เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะ
เออถามว่าอันตรายไหมก็ต้องถามคืนไปก่อนว่าสบายเบากายมีกำลังดีอยู่ไหม นะถ้ามันสบายดีอยู่นะถ้าเป็นอย่างนั้น มันปัสสาวะบ่อยนี่ก็ต้องดูว่าสบายหรือไม่สบายนะถ้าเราสบายดีสบายเบากายมีกำลังดีแสดงว่าเขากำลังทำสมดุลได้ดีตอนนั้นก็ทำต่อไปไม่มีอันตรายอะไรแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเออมันชักจะเพลียล้ามันไม่สบายไม่สบายไม่เบากายไม่มีกำลังนะเพลียล้า นะอย่างนี้เป็นต้นนะเริ่มหนักเนื้อหนักตัวหรือเริ่มมีอาการไม่สบายบางอย่าง นะถ้ามันเป็นอย่างนี้แสดงว่าเออมันมากไป นะ ก็ต้องเติมพวกฤทธิ์ร้อนเข้าไปด้วยนะเติมถ้ามันมากไปแล้วเราก็เติมฤทธิ์ร้อนเข้าไป นะแต่พอเติมฤทธิ์ร้อนเข้าไปเท่าเท่าไหร่เติมเข้าไปเท่าที่แรงเต็ม ถ้าเราเติมเข้าไปเท่าที่แรงเต็มเราไม่ไปกลัวเลยนะ ลองดูว่าใส่อ่าลองลองทดลองดูก็ได้ถ้าเราไม่แน่ใจเออเราก็ต้องทดลองดูว่าถ้าเราใส่ฤทธิ์ร้อนเข้าไปนี่มันจะ สดชื่นไหมมันจะแรงเต็มไหม นะก็ลองเติมเข้าไป นะใส่แค่ไหนที่เราเบาท้อง สบายเบากายมีกำลังอิ่มนานที่สุดนั่นแหละเป็นจุดที่ดีที่สุด นะพอได้จุดที่สมดุลที่สุดแล้วทีนี้ปัสสาวะจะน้อยลงแล้วนะปัสสาวะก็จะน้อยลง นะถ้าเขาขับพิษได้ดีพอสมควรแล้วเขาจะเริ่มลด ลดการปัสสาวะลงเท่าที่พอเหมาะพอดีนะเขาจะลดลงเอง นะลดแค่ไหนสบายเขาก็จะลดแค่นั้นเพราะฉะนั้นสรุปแล้วก็เอานะสบายเบากายมีกำลังอิ่มนานเป็นหลักนะ คือคนส่วนใหญ่เป็นมะเร็งก็จะมักจะเป็นมะเร็งจากร้อนเกินนะก็ใช้เย็นเป็นหลักในเบื้องต้นก่อน นะจากนั้นก็ดูว่าเออพอใช้เย็นไปแล้วแรงเต็มไหม นะหรือว่าอย่างว่านี่มีปัสสาวะบ่อยปัสสาวะบ่อยแล้วเป็นไงถ้าปัสสาวะบ่อยแล้วสบายขึ้นมันก็ดีมันขับพิษแต่ถ้าปัสสาวะบ่อยแล้วมันรู้สึกไม่ค่อยสบายก็แปลว่ามันไม่สมดุลแล้วนะมันขับ ชีวิตก็เลยต้องขับเอาน้ำออกมันเย็นเกินแล้วเราก็เติมร้อนได้เพิ่มร้อนลดเย็นเท่าที่แรงเต็ม นะก็จะเป็นประโยชน์นะลดละเลิกเนื้อสัตว์นี่ดีแล้วลดละเลิกเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ก็เหลือแต่ว่าเราทานอาหารให้สมดุลร้อนเย็นเท่านั้นเองนะคนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าค่าเฉลี่ยรวมๆนะอันนี้ค่าเฉลี่ยรวมๆนะจะต้องการเย็นนี่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อนนี่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะบวกลบเอาเองนะปรับเอาเองแต่อาจารย์ดูค่าเฉลี่ยรวมๆคนทั่วๆไปจะประมาณนี้ ใช้เย็น สิ่งที่มีฤทธิ์เย็นประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อนประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะกำลังดีนะ กำลังดีเลยแต่ก็บวกลบเอาเองว่าบางทีก็เพิ่มเย็นลดร้อน นะบางทีก็เพิ่มร้อนนะลดเย็น ก็บวกลบไปเอาเองนะประมาณนั้นนะกะกะเอาดูที่เวทนาของเราพระพุทธเจ้าสอน ให้ดูเวทนาคือความรู้สึก นะเวทนาคือความรู้สึก เวทนาทางกายอันนี้ดูจากทางกายก่อนที่รู้สึกสบายหรือไม่สบายแล้วก็เอาที่พระพุทธเจ้าสอนว่าให้เอาที่รู้สึกสบาย แบบไหนที่สบายเบากายมีกำลังให้เอาแบบนั้น นะ ยิ่งถ้าเรื่องของกินก็เบาท้องสบายเบากายมีกำลังอิ่มนานเอาตามนั้น ถ้าอย่างอื่นก็นั่นแหละสบายเบากายมีกำลัง นะ แต่ถ้าเมื่อใดที่เราไม่สบายไม่เบากายไม่มีกำลังอ่อนเพลียหนักตัวอันนั้นมันไม่ถูกต้องเราก็ปรับไปหาจุดที่รู้สึกสบายที่สุด นั่นด้านร่างกาย นะส่วนด้านจิตใจก็ ต้องทำให้สบายเหมือนกันให้ใจไร้ทุกข์ใจดีงาม รู้เพียรรู้พักยินดีในแต่ละสถานการณ์ให้ได้อันนี้ก็จะ มีฤทธิ์ เป็นประโยชน์ที่สุดในการรักษาโรคของเรานะ ถ้าก็ถามว่าอันตรายไหมเนี่ยไม่ต้องไปกังวลหรอกนะที่ท่านั้นนะด้านวัตถุ ด้านวัตถุบางทีมันจะไม่สมดุลบ้างผิดผิดพลาดพลาดบ้างตามวิบากมันก็จะมีบ้างไม่ต้องไปกังวล เขามีฤทธิ์แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ ถ้าใจเราไร้ทุกข์ดีงามรู้เพียรรู้พักยินดีในแต่ละสถานการณ์ ได้ดีเราทำได้ดีเนี่ยก็คุ้มครองไปได้เยอะแล้วส่วนด้านวัตถุเราก็มาปรับเอาทีนี้นะด้านวัตถุก็มาปรับเอา นะปรับให้รู้สึกสบายบางทีมันก็จะพลาดพลาดบ้างตามวิบากก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปกังวล เขามีฤทธิ์ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบนี่มัน นะไม่อันตรายต่อชีวิตเรา นะยิ่งปฏิบัติเพียงแค่สี่เดือนยิ่งไม่อันตรายใหญ่เลยนะยิ่งสบาย นะ นี่ไอ้ที่ทำผิดมาตั้งหลายปีก็ยังไม่เอาไม่ตายเลยเนาะ ทำผิดมาตั้งหลายปีแล้วยังไม่ตายเลยนะยังเออพอเป็นมะเร็งเท่านั้นเองนะพอเจ็บพอป่วย <laughs> ทำผิดมาตั้งนานเราก็ยังไม่เป็นอะไรไม่ใช่ว่าไม่เป็นอะไรก็เป็นอยู่เหมือนกันเป็นมะเร็งนั่นแหละนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ถึงขั้นเสียชีวิตใช่ไหมมันยังไม่เอาเราตายเออสี่เดือนนี่ยิ่งสบายนะไม่มีปัญหาหรอกนะยิ่งสี่เดือนมาทางที่ถูกตรงด้วยก็ยิ่งดี นะปฏิบัติต่อเนื่องไปเลยลดละเลิกเนื้อสัตว์แล้วก็ตรวจสอบสมดุลร้อนเย็นตามที่อาจารย์แนะนำไปนี้นะให้รู้สึก มาสบายเบากายมีกำลัง หรือเบาท้องสบายเบากายมีกำลังอิ่มนานอันนี้เป็นของกินนะถ้าของใช้อย่างอื่นใดก็ ให้รู้สึกสบายและมีพลังนั่นแหละ ดีที่สุดสบายเบากายมีกำลัง หรืออย่างน้อยก็เบากายมีกำลังนะ อะไรที่ใช้แล้วสบายก็ใช้ไปถ้าเท่าเดิมหรือแย่ลงเราก็หยุดไปผ่อนไปนะ ถ้าอยากจะทดลองฤทธิ์ร้อนก็ทดลองได้ไม่มีปัญหา จริงๆดูได้สองอย่างหนึ่งถ้าทำมาแล้วสบายดีก็ยังไม่ต้องแก้ไขสองถ้าเริ่มไม่สบายก็แก้ไขสาม ถ้าอยากจะลองดูก็ลองดูได้ลองใส่ร้อนดูว่ามันอาจจะมีแรงขึ้นกว่าเดิมก็ได้ นะถ้าใส่ร้อนเข้าไปแล้วเล็กน้อยแล้วก็โอ้มีแรงขึ้นกว่าเดิมนะใส่ร้อนเข้าไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบมาโอ้โหมีแรงขึ้นกว่าเดิม เราก็ใส่เท่าที่เรารู้สึกสบายนั่นแหละ ก็ได้ นะอย่างนี้เป็นต้นนะทดลองได้เลยเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้นะสิ่งเหล่านี้ไม่อันตรายมาก นะใจที่เป็นทุกข์ต่างหากที่อันตรายมาก ใจผิดศีลใจที่เป็นทุกข์นี่ทรมานมากเป็นวิบากร้ายที่มากนะอันนี้ ถ้าอย่างที่เป็นอยู่นั้นไม่ไม่รุนแรงมาก นะอ้าวลองพากเพียรเรียนรู้การปรับสมดุลดูทำด้วยใจไร้ทุกข์ทำด้วยความยินดีไม่กังวลอะไรใช้ปัญญาตรวจสอบ เวทนาทางกายให้ดีแล้วก็ตรวจสอบเวทนาทางใจว่าเรายินดีอยู่ไหมปฏิบัติถูกศีลอยู่ไหมยินดีอยู่ไหม ถ้าถูกศีลอยู่ยินดีได้อยู่ก็ใช้ได้ นะไม่มีปัญหาอะไร นะอ้าวลองพากเพียรปฏิบัติดู
ขอบคุณค่ะ